สวัสดีกับสาวต๊อกจ้า พี่น้อง พุ่นน่ะ ป้า เช้านี้สาวต๊อกมาฮดสวนจ้า มาเบิ่งหมากเพชรจ้ะ เป็นหมาก ปานต้นสีฮัก ปานต้นสีบินพี่น้องจ้า โอ้ยเบิ่งเด้อ แต่ว่ายังบ่พอได้เก็บเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหมากเพิ่นยังบ่แก่พุ่นน่ะ ขอส้มสวนได้เด้อ <laughs> น้ำท่วมร่องแล้ว น้ำท่วมร่องแล้ว สวนเพิ่นจ้ะ สวนข้างบ้านสาวต๊อกนี่แหละ ที่ว่าเพิ่นแนะนำให้สาวต๊อกนี่แหละปลูก โอ้ยอย่างงาม ดกขนาดเลยน้องเพชรเนาะเปิดเพิ่นนะ เก็บเด้อบาทนี้ หมักเพชรล้วนๆเพิ่นนะเพิ่นหดน้ำจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกก็หดน้ำเหมือนกันจ้า พาชมสวนเด้อมื้อนี้ บรรยากาศสวนพริกจ้า พี่น้อง เพิ่นเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อจ้านี่ เพิ่นเรียกไอ้ พริกต้นสนที่ว่าเป็นเม็ดน้อยๆ สำหรับไว้กินในครัวเรือนจ้า อันนี้ ขายกะกิโล แพงกว่า คนละสายพันธุ์ที่กับสาวต๊อกปลูกด้วยจ้ะ สาวต๊อกปลูกจะเป็นเม็ดใหญ่ แล้วก็สีดำ อันนี้จะเป็นสี ออกเหลืองๆ เก็บสุกอย่างเดียวจ้า พันธุ์นี้ จ้าพี่น้องของสาวต๊อก แปลงเพชรสาวต๊อกจ้า ของสาวต๊อกหันสกอเป็นดอกจ้ะพี่น้องจ้า ยังบ่ทันได้เป็นหมากคือของเพิ่นเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวต๊อกเพิ่งปลูกทีหลังเพิ่น เพิ่นมีเม็ด เพิ่นมีต้นกล้าก่อน และสาวต๊อกมีทีหลังจ้ะ ก็เลยยังบ่เป็นหมากคือของเพิ่น แต่ของสาวต๊อกหันเป็น อีกสายพันธุ์นึงจ้ะ เพิ่นก็มีปลูกสองสายพันธุ์คือกันแหละ ของสาวต๊อกค่ะ หนาวได้พี่น้องเอ้ย บ่มีลมอากาศเย็นหนาวจ้า ของสาวต๊อกหมดเลยจ้ะ งามแล้วกำลังพร้อมสิเป็นหมากเลยจ้ะ กำลังพร้อมจะเป็นหมากแล้ว ดอกขาวกระจ้าเลยพี่น้องจ้ะ คือของเพิ่นนั่นแหละ แต่ของสาวต๊อกยังบ่ดกปานใด บรรยากาศสวนพริกสาวต๊อกจ้า เก็บกับสาวต๊อกด้วยจ้ะกล้องสาวต๊อกกับบ่โฟกัส สาวต๊อกรดน้ำอยู่ นี่แหละบ่ได้ไปไสพี่น้องจ้า ไปก็เป็นห่วงนี่แหละ เมื่อวานก่อนนั้นก็มี วัวเพิ่นหลุดมาดีบ่เข้าสวนสาวต๊อก กำลังจ่อหมากกำลังสิเป็นหมากได้พี่น้อง เป็นหัวตะปูตะปูอยู่ สาวต๊อกให้เบิ่งจ้า อันนี้เพิ่นจะก่อเป็นดอกนี่ ของสาวต๊อกหาบ่ดกคือของเพิ่น คือของอันแม่ป้าเพิ่นจ้ะข้างสวน ข้างบ้านสาวต๊อกนี่ ดอกหลายได้แต่ว่ากระดกคือกันนั่นแหละพี่น้องจ้ะดอกขาวกระจ้าคือกันเหรอบรรยากาศเนาะ อืม พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพุ่นน่ะ สาวต๊อกพาชมสวนเด้อจ้ามื้อนี้ ถ้าว่าเป็นหมากก็หมากใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้า เสียงปั๊มน้ำสาวต๊อก ล็อกที่สาม พี่น้อง เพิ่นกำลังแตกพุ่มเนาะกำลังสิเป็นหมากแล้วเพิ่นเป็นหมากเพิ่นสิเป็นตั้งแต่ใต้ใบพี่น้องจ๋า นี่ พุ่น หมากเพิ่น เขียวๆดำๆโอ้ยอ่อนซอนพุ่นอ่ะ โอ้ กำลังแตกดอกแตกหมาก ต้นก็งามงาม เสียดายอย่างหนึ่งสาวต๊อกปลูกถี่เพิ่นนะ เป็นไผล่ะเป็นไผว่าวุ่นอยู่กับแม่ล่ะ โอ้ยไอหวาน หมาน้อย นี่มีอีกรุ่นหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า รุ่นที่สองที่เพิ่งออกมา สาวต๊อกปลูกงามเลยจ้ะ งามเลยเด้อพี่น้องจ้า แตกกิ่งแตกก้านละ เป็นอีกหนึ่งรุ่น มีรุ่นที่หนึ่งแล้วก็มีรุ่นที่สองที่สาวต๊อกปลูกนี่ กำลังแตกขึ้นงามงามพี่น้องจ้า เพิ่นขับรถผ่านไป ผ่านมาเพิ่นก็ถามว่าโอ้ยเพชรสาวต๊อกงามขนาดเพิ่นว่า เพราะว่าถนนอยู่ตรงนั้นจ้ะพี่น้อง ถนนอยู่ค่ะ เพิ่นไปยามใดเพิ่นก็ออนซอนแม่พี่น้องจ้ะ ป้าเพิ่นมาปลูกจังใดคืองามแท้เพิ่นว่า สาวต๊อกก็ปลูกไปโดยที่ว่าบ่มีประสบการณ์ดอก ปลูกไปจั่งซั้นละ เพิ่นหางามหมักเพชรก็เป็นตังบุญ งามแต่บ่รู้ว่าสิเป็นหมากหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะต้องไปรอลุ้นกันจ้ะ แต่ว่าเห็นแล้วแหละดอกค่ะแต่สิเป็นหมากดกส่ำใดคือว่าแหละที่ได้ผลผลิตส่ำใดหั่นแหละสาวต๊อกก็ต้องไปเรียนรู้อีกทีนึงเรื่องผลผลิตนี่ค่ะ ปลูกงามหางามแล้ว แต่ผลผลิตเฮาหั่นแหละเฮาต้องรอจ้ะ ว่าสิได้ส่ำใด ความงามนี่เป็นที่หนึ่งก็ว่าได้ใบเขียวปึ๊ดเลยเนี่ย พอใบเขียวปึ๊ดแล้วสิเป็นหมาก ดกคือง่าสิฮักคือของเพิ่นอยู่บ่ ของเพิ่นน่ะดกอหลีเด้อนั่นมืออาชีพอันนั้นนะของแม่ป้าเพิ่นนะ แต่ของสาวต๊อกนี่งามแต่ต้นก็บ่จักดอกหมากบ่มีก็บ่จักงามแต่ใบเขียวแต่ต้นหั่นน่ะ บ่มีหมากก็ เป็นไปได้เด้พี่น้องจ๋า นี่พี่น้องจ๋าสาวต๊อกเพิ่งปลูกใหม่ล่าสุดนี่ดอกติดมานำเลยเด้พี่น้องนี่ นี่ ดอก ดอกติดมาแล้วแตกง่ายมีดอกพร้อมรุ่นนี้ เพิ่นเป็นหมากนะพี่น้อง ดอกดอก บัดเวลาต้นเพิ่นเป็นหมากสิดกแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เสียง ผู้ใหญ่บ้านตามสาย พุ่นน่ะ หมากเพิ่นได้นี่พี่น้องจ๋า อ่อนๆนี่ เต็มหนึ่งดกอหลีเด้อพี่น้อง หัวปะจี้ปอจออยู่ เป็นหัวตะปูอยู่เด้อพี่น้องจ๋าเนาะ ออนซอนความดกเนาะ เป็นตั้งแต่ดินพู กิ่งก้านเพิ่น หมากเพิ่น ผลึกละ พุ่นน่ะ เวลาเพิ่นเป็นหมากอหลีพี่น้องจ๋าออนซอนอหลีได้นี่ ออนซอนยามเก็บพุ่นแหละ คือสิม่วน เอาเนาะจ้ะคลิปนี้สาวต๊อกก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมาชมสวนบักเพชรนำกันจ้าหรือว่าบักพริกนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเนาะจ้ะคลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า แวะสวนบักเพชรงามๆจ้าพี่น้องจ้า